เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ไม่พูดถึงไม่ได้แล้วก็คือพรหมลิขิต
อืม
ใช่
น้องพุดตาน
ใช่
นี
พุด่ตานตอนเด็ก
น้องพุดตานเด็ก
ใช่
ตอนเด็กนะฮะเล่นยากไหม
เล่นยากอยู่ค่ะเป็นซีนที่รถหนูถูกชนค่ะ แล้วเขาเอารถจริงๆอะค่ะมาชนรถของหนูเองอะค่ะหนูแบบ ต้องเอารถจริงๆมาชนเลยเหรอคะแบบหนูแบบ
นั่นน่ะสิ
เออหนูเนี่ยหนูกลัวมากเลยต้องมีเลือดเต็มตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออเออ
แบบกลัว กลัวมากๆเลยค่ะ
ในฉากนั้นที่ท่านที่ชมพรหมลิขิตซึ่งตอนนี้เรตติ้งกระฉูดมากเนี่ยนะ
อืม
วันที่พุดตานตอนเด็กถูกรถชนแล้วก็เสียชีวิตไปใช่ไหมตอนนั้น ในฉากนั้น
พี่ตายหยุด รู้ไหมคะ ในแต่ละปีพบอุบัติเหตุผู้สูงอายุหกล้มประมาณ 3 ล้านรายต่อปี เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลมากกว่า 60,000 ราย ซึ่งพื้นที่เปียกน้ำคือหนึ่งในพื้นที่เสี่ยงที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุหกล้มได้ง่าย เพื่อป้องกันอุบัติเหตุใช้มิสเตอร์เซฟอัลตร้านวัตกรรมเคลือบพื้นกันลื่น ใช้งานง่าย สะดวกรวดเร็วเพียง 4 ขั้นตอน 1. ทำความสะอาดพื้น 2. บีบ 3. ทา 4. รอให้แห้ง 8-12 ชั่วโมง เพียงเท่านี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วค่ะ
โห น่าใช้ซื้อที่ไหนล่ะ
ซื้อได้ที่นี่เลย
ลงทะเบียนรับสิทธิพิเศษง่ายๆ เพียงกดดอกจัน764ดอกจัน21ดอกจัน10สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก จากนั้นรอรับสายจากระบบอัตโนมัติ เพียงแจ้งชื่อและที่อยู่ เท่านี้ก็สามารถรอรับสินค้า พร้อมเก็บเงินปลายทางได้เลย
ตอนนี้มีโปรโมชั่นสุดคุ้มด้วยนะ
ปกติราคา 1 เซต 2,441 บาท
แต่พิเศษวันนี้ซื้อ 1 แถม 1 ในราคาเพียง 2,400 บาท คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะ
ว้าว นี่ต้องได้ไปซื้อเลยค่ะ
ชนจริงนะครับเล่นตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
บ่าย 3ถึง6 โมงเช้าอีกวันหนึ่ง
เหรอ
ใช่ค่ะ
ทำไมต้องใช้เวลานานขนาดนั้นน่ะ
ก็คือมันมีหลายมุมค่ะต้องแบบโฟกัสที่แก้วต้องอยู่ที่หน้าหนูต้อง
ต้อง
หลายที่ค่ะ
แล้วเราได้เราช่วงเวลาเราได้นอนบ้างไหม มีไหมเราต้องบ่ายสามอ่ะอาจจะเบรกกินข้าวแอบไปงีบ
อืม
แล้วค่อยตื่นขึ้นมาใหม่
อืม คือหนูเป็นคนที่ไม่ค่อยหลับกลางวันค่ะไม่ชอบหลับกลางวันค่ะ
อืม แต่นี่ถ่ายถึง6
อ๋อ
โมงเช้ามันมีกลางคืนด้วยไง
ใช่
ไม่เหนื่อยค่ะ
ไม่
โอ้
ใช่
เหนื่อย
โห โหเคยทำได้เหมือนกัน เมื่อ20 ปีที่แล้ว ตอนนี้คือ3 ทุ่มปุ๊บหนังตาก็คือ
อือหือ
ลืมไม่ขึ้นแล้ว
อือหือ
โอ้
วิ
แต่ถ้า
โห
แบบ สองทุ่มเกินสองทุ่มก็จะแบบ นิดนึงแต่ว่าถ้าแบบคือถ้าเกินสามทุ่มก็จะแบบ
อืม
alert เพราะว่าสองทุ่มคือเวลานอนใช่แบบ
เกินเวลานอนเรา
อืม
เต้นกันไหม
<laughs> เหรอขนาดนั้น
โอ้โห
ใช่
เออ
แรงดีจังเลยอ่ะ
โอ้โหแบบ
อืม
ลงทุนมาก
ใช
นี่คือที่มาของเรตติ้งนะฮะของพรหมลิขิตซึ่งไปไกลมาก
่ ซึ่งตอนที่เขาเลือกมาเนี่ย เป็นเพราะว่าหน้าเราเนี่ยคล้ายพี่เบลล่าตอนเด็กด้วย
ใช่ค่ะ
ก็อาจจะเป็นลูกครึ่งด้วยกันไงถูกป่ะ
อื
อืม
ลูกครึ่งฝรั่งด้วยกันแล้วก็มีอาจจะมีความเป็นไทยมากขึ้นมาอีกนิดหน่อยอะไรประมาณนี้เราไปดูภาพเบลล่านะครับซ้ายมือ
ม นิดหนึ่ง
ท่านผู้ชมนะครับ
ภาพพี่เบลล่า
คือเบลล่ารานีนะฮะ
อืมคล้ายจริงๆ
นี่คือนีน่านะครับภาพต่อไปนี่
คล้าย
<laughs> ดูนะฮะ คนละยุคคนละวัยคนละ วัยเดียวกันนะแต่ว่าคนละยุคนะฮะวัยใกล้เคียงกันนี่โอ้ลูกนี่
โอ้ จริงด้วย
นะ มันมีความใกล้เคียงกัน และพอโตขึ้นมาอ่ะดูนี่ดูดิ
อืม
พอทำผมก็เหมือนกันเลย ก็นะ
คล้ายจริง เห็นว่าดีใจมากใช่
นี่
ใช่ค่ะดีใจมากๆเลยค่ะที่แบบเหมือนพี่เบลเพราะว่าหนูก็เป็นแบบแฟนคลับติดตามบุพเพ
ไหม อ่
โอเค
ใช่ตอนหนูเด็กๆหนูก็แบบ
ตอนหนูเด็กๆ
า
ใช่
เดี๋ยวนะตอนนี้9 ขวบตอนบุพเพมา5 ปีที่แล้วก็หนู4 ขวบเองตอนนั้น
ประมาณ 3-4 ขวบ
หนูชอบดูค่ะ
เหรอ
หนูชอบดูมากๆบุพเพ
บุพเพสันนิวาสมันสนุกอยู่แล้วเป็น
สนุกมาก
นะแล้วตอนนี้ ก็สนุก
ค่ะ
มากเลย